บ่ติดแล้วไปว่านด้านเลิกดุด
พูดคุณพันบอลแห้งๆเนี่ยแมนบ่
ลากอีบกขึ้นเลยล่ะ
เฮ้ยปลาบึก
ปลาบึกมันอย่างนั้นนะ
เอาแล้ว
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะ
นี่ปลาปัด
จะได้ตอนนั้นไม่ได้เอามา
นี่นี่
ปล่อยไว้สักเป็นร้อยปลาบึกอะ
มันหนัก <laughs> มันหนักเชือก
เกือบฟาดมาปล่อยช้าไปหน่อยนึง เม็ดขึ้นเม็ดขึ้นจัว นู่น ปลาบึกก่อน โอ้โหเม็ดเม็ดเม็ด
หนึ่งสองสามสี่
ก็ ก็ฟ้าวเก็บอันนั้นไปทางคุณ
ห้า
มีเม็ดบ่
ไปนะ
หก
ฮะ
มีเม็ดขึ้นบ่
มีหกม่อง
เออเก็บไป
เม็ดปลานะ
เอาละเชือกขยับแล้วเชือกขยับ
เอาปลามาไว้ที่
อันนี้พ่อทำอะไรอะ
แล้วเอาเชือกไปแล้ว
ฮะ
เอาอะไรมากั้นเนี่ย
ไม่ตอนแรกอะน้ำมันท่วมเปี่ยมนี้ไง
จะดึงขึ้นไหวบ่ล่ะเจ้า
แม่หนูพ่อบอกว่าอย่าทำอย่าทำนะทำไม่ฝังมันจะไปกันอะไรได้จะมากันปลา มันก็ลอดพื้นไปหมด
ทำไมจะไม่ฝัง
ต้องฝังพื้น
ฝังเป็นบางอันตรงนู้นอะตรงสุ่มเสี่ยงอะเราฝัง
ฝังติดดิน
ตรงอื่นเราไม่ฝัง
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปอยู่ในนาปลาช่อนนะเยอะแยะเลย
ไหนไปจับ
จับมากินหมดแล้ว
นะเอามาแล้ว
ว้า
<laughs> ในนาตรงนั้น
มันแห้งแล้ว
มันเป็นธรรมชาติปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาในบ่อ
อืม มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหม
ฮะ ติดเราก็ดึงมาแม่
เอาติดหินตินะ
ติดปลา
ไม่มีหินไม่มี
ติดแล้ว
อืม
หินไม่มีตรง
น่า
ติด
เนี้ย
จะปลาอยู่
แล้วเจ้านั่นละ
นะดึงมาเลย
ปลายังนอนเอาแล้วปลาดุก
ต้นโตมือตอนนั้นเลย
ปลาดุกปลาดุกก็เยอะปลาดุกก็ปล่อยเยอะ
ปลายังก็เอาขึ้นมาบนอะ
ติดมาก็เอามันทุกปลาเลย
ได้ได้ออก YouTube ด้วยเจ้า
อืม
เอา
ไม่ได้ไปต่างประเทศบอก ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว
ไปสหรัฐ
ลูกเคยเวลาเลี้ยงปลาให้มาวิดีโอคอลให้ดูทุกเช้าทุกเย็นก่อนนะ
อืม อืม อืม
พ่ออย่าพูดดัง ออกทีวี
ปลาปลาดุกเลย
ปลาดุก ปลาตะเพียน
ปลายี่สกมีนะผมเอามาปล่อยทั้งห้าพันกว่าตัว
โอ้
ปลาดุกไหลใช่ละ
เอามาลาบ ดีเลย
ปลาดุกใหญ่ไหวเนาะ ปลาดุกใหญ่ไหวนะ
โอ้เขาได้ติดมาเพียบเลย
เอา
อืม
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่มาก
อีได้ป่าที่เขาอีเอาหมดแล้วเนี่ย ปลานิล
ปลานิลไว้ดีสักตัวเลย
เขาจะเอาปลานิล
อืมไม่มี
มันติดมา
ปลานิลไม่เห็นนะมีเลยมันจะไปมีแต่
ปลานิลเลย
นี่มันติดมา
ปลาอีหยังก็ไม่รู้เนี่ย
ปลายี่สกปล่อยขึ้น
มีแต่ปลายี่สกเต็มเลยเนี่ย โอ้ตายตาย
บ่ตาย
ปลายี่สุกถ้ามันตัวน้อยก็ปล่อยลงไปมันก็ได้
ปล่อยหมูปลดปล่อยเลยปล่อยเลยตัวน้อย
ตัวน้อยก็ต้องปล่อยลง
ปลายี่สุกมันปลาใหญ่เวลา
เอา
เลี้ยงไปแล้วมันใหญ่เป็นเจ็ดแปดโลเห็นบ่ไปทายตกปลากับ
อืม ไปแต่ปลายี่สกถึงนั้นเลย
ปล่อยลงไปถ้ามันตัวน้อย
เออบ่มีปลาที่เอาจักตัว
สองตัวปล่อยไง ไม่มีปลานิลล้วนแต่ว่า
เอาไปปล่อยแล้ว
อืม
ทำไมไม่โตไวผมมาปล่อยตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ไม่รุ่นรุ่นใหม่ที่พี่ก็เอามา
ฮะ
รุ่นใหม่พี่ก็เอามาปล่อยอีก ยี่สกอะ
เราใส่น้ำไว้สัก
เอาไปลงเลย
ไปลงเลย
ก็แม่ก็เอาไม่เอาไปลงเลย
เอาไปลงเลย
ปลาดุกเนี่ยว่า
สามปีขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวไปลงมันก็กลับมาอีก
ตอน
อย่าเพิ่งเอาไปลงเดี๋ยวลง
ปลาดุกเนี่ยเอามาปล่อยรอบสองเนี่ยรวบ
ต้องน้ำใส่
ปลาดุกใหญ่ไวเนาะ
ตัว
อ้วนปึ๊กเลย
ปลาดุกพอ
เดี๋ยวปีหน้าจะเลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกเยอะๆดีกว่า
เอาปลาดุกบ่อนึงเลย
โอ้ยน้ำใส่แค่นั้นน่ะใส่เยอะ
ง่ายกว่าปลาช่อนเยอะ ใครคิดว่าปลาช่อนเลี้ยงราคาแพงสู้ปลาดุกไม่ได้หรอก
ปลาช่อนน่ะไม่โตเป็นนะ
โอ้ไม่เป็น
เนี่ยปลาช่อนน่ะมัน
ว่าแล้วเวลามันมือเป็นแผลจับบ่ได้นะ
เออแม่เอากิโลมาไหมมาลองชั่งดู
เห็นมือเป็นแผลยังแสบเลย
ไม่ได้เอากิโลมา
กิโลก็อยู่ในรถ
กิโลอยู่ในซาเล้งอ่ะ
อยู่ในซาเล้ง ก็เอามาชั่ง
อย่าดิ้น
มาชั่งดูว่าหนักเท่าไหร่
เอาออกไปปล่อย
อุปกรณ์
ตัวใหญ่
ปลาดุกกระปุกลูก
ดูปลานิลตัวเล็กๆเลย
อันนี้ปลาดุกกระปุกลูก
อืม
เขาขาย
ปลาดุกเหรอ
เออ
ถ้าอย่างมากเจ็ดสิบ
เออ ซื้อปะปีหน้าซื้อปลาดุกมาเลี้ยงเยอะๆเนอะโตเร็ว
โตเร็ว เดี๋ยวให้นะลองโพสขายให้แต่อันนี้ไม่ไม่อันนั้นอันนี้เอาไว้
มันตายแล้วน่ะสองตัว
มุมนี้สวยว่ะ
เอาลงก้อนก็ได้
ฮะ
เอาลงไปลงก้อนก็ได้
แม่ก็ไปเทเพราะว่าเขาจะลงสระนี้แล้ว
เข็ดแล้วเนาะ มันก็คงประมาณให้วานนี้ก็มั้งไอ้นั่น
ต้องลงสระปลานิลแล้วเขาจะ
แต่อันนี้อันนี้เอาไว้เถอะเพราะว่าอันนี้บอบบางพอพอจับขึ้นมาแล้ว มันน็อก
กินเลยเนี่ยเพราะมันตาย
อันนี้เอาไว้กิน
มันตายเลย
มันน็อก
มันขึ้นมาแล้วมันลงไปเดี๋ยวก็ตาย
ปลาตะเพียนอ่ะมันบอบบาง
มันลิ้นเข้าหู
ปลาบึกทำอะไรกินได้บ้าง
นะปลาบึกก็ต้มปลาบึกก็ต้มดิ
เอาไปด้วยนะ
เอาไหมปลาบึกอ่ะ เปลี่ยนเมนู
โอ้ย
มันต้องเป็นอย่างนี้ไปต้มดู
ซื้อมาตัวสิบสองบาท
ถ้าตรงเนี้ยตรงสักเหล็กอ่ะสามสิบ
เขาขายสามสิบห้านะ
อืม
แต่นี่ไปเอา
แต่ก็โตเร็วนะเนี่ย
โตเร็วเนาะตัวใหญ่
อันนี้ลงกี่เดือนเนี่ยพ่อปลาดุกไอ้ปลาบึก
เอปลาบึกเออมันมีของน้าอ๋อยลงก่อนด้วยมันไม่รู้ไหน
อืมออกยาก
รุ่นนั้นมันปลาสวายไม่รู้
เออ
ยี่สกอันนี้ตัวเล็กอยู่จะไป
ถ้าใหญ่นี่จะตัวเป็นสิบโล
นี่กำลังจะเอาลงไปปล่อย
จำได้ป่ะล่ะที่ไปตกป่าแดงกับพ่อที่พ่อดึงขึ้นมา
ห้าโลสิบโล
อ๋อตัวใหญ่นะตัวใหญ่ห้าโล
ที่แม่บอกว่าไปซื้อมาเนี่ย สองตัวเป็นเต็มกระมังเลย
เวลาซื้อพ่อจะซื้อแต่ตัวเล็ก
ปานบอกว่า
พ่อไปซื้อปลามาอีกแล้ว เริ่มหาขายได้เลยปลาดุก
บอกเอาที่ดักกุ้งนะใส่อาหารปลาดุกใส่
ๆ มันไม่เข้า
ใส่ลงไปทุกอย่างอย่างที่พ่อบอกไม่เคยเข้ามีแต่หอย
เข้าปลาดุกอ่ะ
เอ้าก็มันมีแต่หอย
ปกติก็ เห็นเขาลงคลิปปลาดุกเข้าเป็นห้าตัวหกตัว แต่ละอันนะ นะเงี้ยงนะ
เออ
จับไม่เป็นแล้ว
ไม่เอาออกก่อนแล้วตัวนี้
ตายเลยนะ
ตัวโล
โตไวนะปลาดุก
เลี้ยงน้ำออก
ตัวเกือบโลเลยเนี่ย
อันนี้
ครึ่งโล
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เจ็ดขีดเนี่ย สองหรือสามเดือนเอง
โตเร็ว
โอ้โหแล้วมันพัน
บิ๊กวี
มันจะออกยังไง
อืม
นั่นแหละที่พ่อปวดหัวที่มา
แต่ว่า
ลืออยู่คนเดียวนะร่วมยี่สิบตัวขึ้นมา
ยี่สิบตัวตอนนั้นยังน้อยใช่ไหม
อ่าใช่
น้อยกว่านี้
เลยแต่อร่อยเด้อเนี่ยอร่อยมากเลย
ทำอะไรทำแดด
ตัวนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ไปเอาปลานิลบ่อไหนก็เอา
ปลานิลทำไมไม่ติด
ตัวน้อยก็เอาละปลานิลเนี่ย
ปลานิลเวลาหว่านนะ
พอแล้ว
ขึ้นมากินเต็มเลย
บ่อนี้ได้อยู่แล้วเนี่ย
เอาบ่อที่มันชัวร์ๆละ บ่อนี้ปวดไม่ไหว
มันก็ปลาแดงนู่น
ถ้าจะเอาก็หักเงี้ยงมัน
เอาทับทิมไหม
เอาทับทิมเลย ทับทิมเลยเนาะ
เอามาชั่งด้วย
มันไม่ได้เอาตัวนั้นปล่อยเอาไปชั่งกิโล
ชั่งกิโล
ยกแง่ขึ้นมา
ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวเดียว
ถึงบ่โลโลซี่เหรอ
โลสี่
โลสี่หนึ่งตัว
โอ้สองตัว
สองตัวโล
สอง
จะเกือบโลสองโลเจ็ด
มันจะจับช่วยเดี๋ยวมันจะ แหวงเข้าใส่ก็เลยไม่อยากจับด้วย
แล้วแม่ไม่เอาน้ำใส่บ้างอะ
ไหน
เอาน้ำใส่ไหม
ถังดำ
เออตัวนี้เงี้ยงยังไม่หลุดตัวนี้เอาปล่อยได้ตัวนี้ อ๋อ
แม่คันทองสวัสดีค่ะ
เอาไปเลย
ค่ะ
ท้องฟองนั้นเลย
คนนึงจับคนนึงกดไม่ได้
สดน้ำอร่อยเด้อ
สดน้ำสดน้ำ ต้องไปปรุงให้ด้วยนะเนี่ยน่าจะบอกอย่างนั้นนะ
เห็นนางตกเบ็ดอย่างเห็นเลย
โอ้ใหม่ถามว่า
จะเลี้ยงอยู่เนี่ย
ขนาดมือเวนยัง
นี่นะคะเป็นลูกมือจับปลา วันนี้ตั้งใจจะเอาปลานิลสิบกิโล แต่ว่าเพิ่งจับได้สามตัวเอง
ได้ได้แต่ปลาอย่างอื่น
ได้แต่ปลาอย่างอื่น อันนี้คือสามตัวหนึ่งโลนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อที่สระนู้นเลยค่ะ